วันนี้มาต่อสปริงเกอร์ ใส่สวน สวนนี้ไม่เยอะค่ะ 90 80 90 ต้น ต่อยังไม่เรียบร้อย เพราะว่า คนงานไม่อยู่ทำเองค่ะ ว่ายน้ำก็ไม่เป็น ดูสิคะ เอาหัวกะโหลก ไปวางไว้แล้วก็เอาไม้ จิ้มจิ้มไว้ ไม่ให้หัวกะโหลก จมดินแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ยอันนี้ให้แม่มาช่วยนิดนึง ดันท่อเข้าก็เข้าไม่ค่อยสนิทหรอกค่ะ นะคะถ้าสนิทน้ำน่าจะแรงกว่านี้ พอดีใส่ปุ๋ยไว้ ตอนที่ใส่ปุ๋ยฝนตกพอดีเลย พอฝนตกเสร็จแล้วฝนทิ้งช่วงเสียดายปุ๋ยยังไม่ละลายเลย เปิดน้ำใส่ลูกปาล์มกำลังใหญ่ เนี่ยค่ะ เปิดทีเดียวได้หมดสวนเลยค่ะ เนี่ยถ้าน้ำแบบ ไม่รั่วตรงนี้น้ำน่าจะแรงกว่านี้อีก เดี๋ยว ให้คนงานมาช่วยก่อน เปิดทีเดียวได้หมดสวนเลยค่ะ พอดีมีขี้ควายเยอะ เอาขี้ควายมาใส่แล้วก็ เปิดน้ำใส่ ใส่ปุ๋ยไป เนี่ยค่ะ ปาล์มกำลังดก อันนี้เพิ่งเปิด วันที่2